สิพามาเบิ่งเครื่องใหม่เด้อครับมื้อนี้ เป็นรุ่น G1020 ครับ อันนี้เป็นหมึกแท้เลยครับ อยู่ร้านสิเติมแต่หมึกแท้อย่างเดียวครับผม รุ่น 1020 ครับ มา สิมาเติมหมึกให้เบิ่งครับว่ามันเติมจั่งใดครับผม เปิดฝาเครื่องขึ้นมาเลยครับ สิพ้อจุกๆ ให้ดึงขึ้นเบิดเลยครับผม สิเติมทีละสีก็ได้เลยครับ หรือว่าสิเติมฮอดทีเดียวเลยก็ได้ครับ ขวดมันก็สิเป็นจั่งซี้เลยครับ เป็นสูญญากาศครับ ตัวนี้เป็นสูญญากาศ เปิดปุ๊บ เปิดแล้วก็ถิ่มลงไปเลยครับ ที่มีล็อกของมัน ถิ่มลงไปซื่อๆ เลยครับ สีก็เฮ็ดคือกันครับ ถิ่มลงไปซื่อๆ เลยครับ ถิ่มลงไปแล้วมันก็สิไหลของมันเองครับ ครับ มาบัดนี้ครับ มาเปิดตัวหัวสีฟ้านี่ครับ ปึ๊บ ขึ้นครับ แกะตลับออกมาเลยครับ เลย ฉีกซีล ฉีกซีลปึ๊บ ใส่ลงไปครับผม ง่ายๆ เลย สีก็เฮ็ดคือกันเลยครับ เลย สีก็ใส่คือกันครับ ปิดลง กดครับ จุกก็ปิดลง ง่ายๆ เลยครับ ปิดฝา เปิดเครื่อง พอไฟเขียวนิ่งนะครับ กดปุ่มสต็อปค้างไว้ครับผม บอกผิดเลยครับ กดปุ่มโอเคค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม รอครับ รอไฟเขียวนิ่งอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ปริ้นเทสออกมาเลย มาครับ พอไฟเขียวนิ่งแล้วครับ กดปุ่มสต็อปให้ไฟอะลามนี่ครับ กระพริบสองเทื่อนะครับ ปริ้นเซลเทสออกมาครับ ลืมบอกด้วยครับ ตัวนี้เป็นปริ้นอย่างเดียวด้วยครับ พิกมา 1020 เรียบร้อยครับ ส่งงานเลยครับ สีออกครบ